กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอามื้อนี้มาใส่กับนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ใส่กับหนูนี่ กับอันบ่าวเพิดเพิ่นพี่น้อง เอาอันหำเหยื่อหำกับเหยื่อมันพี่น้อง ไปผสมกันพี่น้อง นี่พี่น้องทีมทีมงานใส่กับนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง มาใส่อยู่ทุ่งพี่น้องเอ้ย
อยู่พึ่ง
มาใส่กับอยู่ทุ่งมื้อนี้
ขนาดไทยบางแก้ว
ก็ตาม
เออมากับทีมงาน
ก็งาม
มันเป็นนาแซงพี่น้อง มากับทีมงานมักม่วนนี่พี่น้อง
เฮ้ย
ทีมงานเอาบุง
สี่ อ้ายมาสี่คนพี่น้อง
สายเมา
นี่พี่น้องเหยื่อเด้อนี่ เอามันพี่น้อง นี่มันนั่นปนกับหำนี่พี่น้อง
นี่บ่อยนะก็
นี่พี่น้อง
ปนหำว่าปนหำเลย มันปนขี้หำ
มาเด้อมาเด้อ สายเมาสายมักม่วน
หำบ่ได้ล่าง มันโลหอมติดหมูน่ะ
มันแล่นไป
ไปนี่คือเฒ่านะว่า
พี่น้องกำลังใช้ พี่น้อง ใส่กับ
ครับ ระวังมันทับมือเด้อ นอนไว้อยู่บ่
นี่พี่น้อง หลังจากใส่กับแล้วหาบ่อนพักพี่น้องหาสิมานอนอันนี้นะพี่น้อง
อ่า
กระเป๋าเบิ่งกระเป๋าพุ่นน่ะ
นี่พี่น้อง ใส่กระเป๋ามาดาวเลยพี่น้องมานอน ค้างคืนได้ไหมพี่น้องยามกลับตอน
ใช้ มุ้งนะคือบ่
กินข้าวกินน้ำแล้วจึงเงิน
มุ่งครับ
สิไปยามกลับอีกพี่น้อง
จังหวะ
มาเนี่ย
นี่พี่น้อง
มุ้งอยู่ไส
นี่
อยู่รถพู
กำลังพูดสาดนี่พี่น้องพักผ่อน
ไปไปไปกับยาพึ่งเพิ่นน่ะเอามันไม้
ไปบ่าว
เสือเขาขาง
นี่พี่น้องกำลังดังไฟพี่น้อง
หอยเนี่ย
อากาศหนาวพี่น้อง
หอยโข่ง
สิกินอันจีฮอเนี่ยพี่น้อง กินแล้วก็สิไปอัน ยามกลับต่อพี่น้องนี่สิจีฮอยเอาพี่น้อง
โอ้
กำลังดังไฟบรรยากาศดีขนาดพี่น้องมันนี่
อ๋อมีมีความสุขขนาด
จูบกันบ่
มาสี่คนพี่น้องเอ้ย
อายมาสี่คน
เด้อเด้อผู้สาวเอ้ย
ผู้แซ่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว
แบบนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศบ้านนาเรา
มาใจกับน้ำไม้เด้อ
ผู้แซ่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว
อ้ายจะพากินจี
หนูเนี่ย
นี่พี่น้อง เก็บหอยมาจี่
มาเด้อมาเด้อจี้หอยจี้หอย ใช้ของอันนั้นน่ะ
ของแก้มนะ
เรามันจะเมืองนอกนะ
<laughs> นี่พี่น้อง จี่หอยแบบจี้เอาเลยพี่น้อง เผาเอาเลยโลด
กินนะ
กินแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง
อยู่เนี่ยอยู่บ้านกินฟรีทางมัน
นี่กับแก้ม วายนี่
นี่พี่น้อง กินแบบธรรมชาติเลย
มัน
หอยพี่น้อง อันนี้แก้ว หอยมา
นี่ผักบ่
พักเก็บมา
อืม ผักก็ผักทง
อยู่ทงอยู่เซ่พี่น้อง
สุกแล้ว ใหม่เลยไวเลย
เจจำพรเด้อ
บอกเขาแน่เสกันนะ
มันชื่อแล้วน้ำเลย
เสบังเฮียงบอก